สวัสดีครับ พบกับช่องตี๋ปั้นเพจครับ วันนี้ได้มีการประกาศรายชื่อ นักฟุตบอลทีมชาติไทย ชุดใหญ่นะครับ ชุดคิงครับ ที่จะเตะขึ้นที่สนาม 700 ปีจังหวัดเชียงใหม่ครับ เรามาดูกันที่ผู้รักษาประตูนะครับ มีฉัตรชัยบุตรพรหมจากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด และจิรวัฒน์วังรพันธ์สโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด คนนี้กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีในลีกนะครับ ปฏิวัติคำไหมสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด คนนี้ก็โชว์ฟอร์มดีนะครับกองหลังครับ ธีรพัฒน์โนชชัยยาสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด คนนี้ก็ทุ่มเทนะครับธีรทรบุญมาทันสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถือเป็นแกนหลักของทีมชาติไทยที่ขาดเขาไปไม่ได้เลย พรรษาเหมวิบูลย์สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด คนนี้ในลีกก็ดูแล้วจะลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับ กฤษดากาแมนสโมสรชลบุรี FC ถือว่าเป็นแกนหลักของสโมสรชลบุรีนะครับ นิโคลัส มิเคลสัน สโมสร OB โอเนนเซ่จากเดนมาร์ก import มาไกลนะครับ ล่าสุดก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับสำหรับคนนี้ เฉลิมศักดิ์อักขี สโมสรการท่าเรือ FC กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีเลยครับ ความสามารถเฉพาะตัวดี ผมชอบเลยครับคนนี้ เอเลียส ดอเลาะสโมสรบาหลียูไนเต็ด สูงใหญ่แข็งแกร่ง ลูกกลางอากาศดี ทีมชาติไทยต้องการกองหลังแบบนี้ นิติพงษ์เสลานนท์สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด ทุ่มเท ขึ้นสุดลงสุด มีความเร็ว กองกลางนะครับ สารัชอยู่เย็น สโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด ถือเป็นแกนหลักของทีมชาติไทยอีกคนหนึ่งครับ มีประสบการณ์ ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด ก็เป็นอีกคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีกับสโมสรนะครับ ถือว่าฟอร์มเริ่มกลับมาแล้ว บดินทร์ผาลา จอมลากเรือแห่งสโมสรการท่าเรือ FC ต้องเพิ่มความบึกบึนหน่อยนะครับคนนี้ รุ่งรัตน์ภูมิจันทึก สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด คนนี้นี่ผมให้ฉายาว่าไดเซนไมดะ2เลยนะครับ วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญสโมสรการท่าเรือ FC ก็ยังคงต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปในสโมสรครับ และยังมีเครื่องหมายคำถามนะครับ ชนาธิป สรงกระสินธ์ แห่งสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด ตอนนี้ก็กำลังโชว์ฟอร์มดี แต่เมื่อสักครู่เพิ่งจะ โดนเตะเจ็บไปไม่รู้ว่า จะเล่นได้หรือเปล่านะครับ ปฐมพล เจริญรัตนาภิรมย์สโมสรการท่าเรือ FC ผมชอบคนนี้มากเลยครับ เป็นไอ้หนุ่มบูล็อกในดวงใจเลย ลีลานี่สุดยอดครับ บกเก้าอนันต์สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด ห่างหายจากทีมชาติไทยไปนานนะครับสำหรับ คนนี้ และหวนคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยฟอร์มมันยอดเยี่ยมครับ วีระเทพป้อมพันธ์ห้องเครื่องจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด ดูจากอุ่นเครื่องที่ผ่านมาเขาเสียบอลยากครับ แดนกลางทีมชาติไทยก็ ขาดเขาก็คงลำบาก กองหน้าครับ สุภโชคสารชาติ จากสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโร นี่กำลังโชว์ฟอร์มฮอตเลยครับ เพิ่งยิง คาวาซากิฟรอนตาเล่มา ปรเมศ อาจวิไลสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด ขยันวิ่ง มีความแข็งแกร่งนะครับ ก็ขอให้ทุ่มเทกับทีมชาตินะครับ สุดท้ายครับ ธีรศิลป์แดงดาสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด เรื่องการจบสกอร์ยังต้องไว้ใจเขาครับสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้ เราจะเล่นกันในวันที่ 7 กันยายนนะครับ เวลา สองทุ่มครึ่ง พบเลบานอน ฝากแฟนบอล อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ